เอาการเรียนก่อนได้ไหม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน เอาเรื่องการศึกษาก่อน
การศึกษาได้เป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์เราเนี่ยเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะในช่วงที่งานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ หมายถึงยังไงนะครับ
ตอนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะ
ก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการเรียน
ของตัวเองเลยค่ะใช่
แบบรวมๆใช่ไหมครับก็มีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าช่วงประมาณ3-4ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเราก็มี plan ที่ อีกสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มี passion เปลี่ยนไปไหมคะแบบว่าสนใจเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มันหลักๆมันไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเรา concentrate กับสิ่งนั้นมากขึ้นเรา deep กับมันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
ค่ะ อะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้คะบิวกิ้น
ก็จริงๆช่วงนี้ถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงแหละครับเพราะว่า เราก็อย่างที่บอกคือผมทำ EP อยู่อะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยพอเราเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนกับว่าเราชอบการเล่าเรื่องที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่างๆ
เป็น
ก็คิดกันหลายตลบกันเหมือนกันครับ
ค่ะแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเบื้องหลังทำเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆยังไม่ได้อินถึงขั้นว่าทำเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่างานของเราในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเราอยากจะลงไป involve มันให้ได้มากที่สุดลงไปทำเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรเงี้ยมากกว่า
สำหรับการตลาดล่ะคะที่แบบว่าเราจะต่อโทเรื่องการตลาดที่เมืองนอกอะไรอย่างงี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆอาจจะเป็น marketing หรืออาจจะไม่เป็น marketing แต่ว่าหมายถึงว่า plan ในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีคิดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะอยู่ในวงของ business นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินณตอนนั้นมากกว่าอะไร
ค่ะ ในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไรของเราที่จะไปเรียนต่อ
ก็คิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นเลยครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปี2ปีอะไรเงี้ยครับ
ไปออสเตรเลียมาแล้ว passion เปลี่ยนบ้างไหมคะไปเห็นมุมมองหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับชีวิต
ก็เหมือนเราหลักๆผมว่าเราได้ energy มากกว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเหมือนเราได้ไปแบบ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็สนุกดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
กับทริปนี้ plan ไว้นานไหมครับ
อะไรนะครับ
ทริปนี้ plan ไว้นานหรือยังครับ
ก็จริงๆประมาณ คิวเนี้ยล็อกไว้ประมาณเกือบปีแล้วหมายถึงว่า
อ๋อคือล็อกไว้แล้วหมด
ล็ อกไว้ตั้งแต่หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ผู้จัดการล็อกไว้นานแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นปีอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าไปชาร์จแบตเนาะรอบนี้
ไปเจอ
ชาร์จแบตครับ
ไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันน่ะค่ะ
เยอะมากครับ
ค่ะ
เยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับ
เออหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีอันหนึ่งคือแบบว่าติด Chanel หรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแฟนก็เลยโยงว่าไปพีพีหรือเปล่าที่เห็นหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีครับรองเท้าครับใส่มาด้วยเลย
<laughs> ค่ะ
เอาระหว่างที่ไปเที่ยวเนาะทางเมืองไทยก็ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนั้นเป็นไงบ้าง
ครับใช่ ใช่
เป็นไง
ได้ทราบข่าวไหม
อะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวไหม
ได้ทราบข่าวไหมครับ
ดราม่าที่บ้านเราตอน
ด
ใช่
ราม่าร้อนจ๋าเลยค่ะ
ไปเที่ยวอยู่
ก็ได้ทราบเขาอยู่ครับ
เออ
ก็คน บอกมาเยอะเหมือนกันเลยเราก็เลย
เออ
ปกติไม่ค่อยเล่น Twitter อะไรเงี้ยก็มีไปตามดูบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตกใจไหมคะเดือดเลยค่ะ
Fail ไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่ดีๆก็มี drama เกิดขึ้น
ก็จริงๆเหมือนเรายังงงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านอะไรเงี้ยพอตามอ่านเราก็
ค่ะ
ถามว่า fail ไหมผมว่า เอาจริงๆก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ย ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เออเราก็ ฟื้นฟูตัวเองได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงกับดราม่าครั้งนี้คะ
ค่ะ
ก็ รู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็น มุมมองหรือนิยามของคำว่าศิลปินแบบนั้นมาครับหมายถึงสำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราในฐานะศิลปินเราสื่อสารงานศิลปะมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการพูดการทำอะไรหรือว่าทุกๆอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอา attitude ของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ treat มันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรทุกๆอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิต การที่เราจะเลือกกินข้าว วิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดอยู่แล้ว
ที่ได้อ่านคิดว่ามันแรงไปไหม
ทาง
ก็ ก็แรงบางอันอะไรเงี้ย
ค่ะจากทางนู้นว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบเป็นยังไงคะ
ก็ ผมว่าผมถึงบอกจริงๆแล้วหมายความว่าเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในนิยามของคำว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ค่ะจนกดผุดเป็นแฮชแท็ก
แต่พี่เขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากเลยนะตอนที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆผมก็ค่อนข้าง เป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหมอะ
ได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหม
ได้สัมภาษณ์
เออเขา
เห็น
ไหม
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เห็นครับเห็นครับ
เออเขาน้ำตาคลอเลย
ครับ
เขาเป็นห่วงทีมเพลงคุณเป็นห่วงบิวกิ้น
ใช่ครับ
เป็นของบิวกิ้นด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอบๆตัวเขามากคนที่แบบอยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบ ทุกคนในทีมผู้จัดการหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่า ตัวเขาอะเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆแล้วก็ ผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแหละว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขา
ในช่วง drama เราคุยอะไรกันไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันยังไงคะ
ก็จริงๆไม่ได้คุยกันโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่า ก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากคนอื่นๆยังไงบ้างหรือว่า อ่า เหตุการณ์มันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่า
แฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจในตัวศิลปินบิวกิ้นพุฒิพงศ์อย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออรู้สึกไงบ้างแฟนคลับ
ก็ดีใจครับดีใจผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอะมันก็คือความเป็นศิลปินของเราแหละในการที่เราทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราดีใจที่ งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่
ค่ะจากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะมีเสีย รู้สึกนิดหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน
ทำให้ Summer Sonic นี่กดดันขึ้นไหมคะพอแบบมันเกิดขึ้น
<chuckles> เริ่มเห็นใจเขา ก็ค่อนข้างผมว่ามันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมหนึ่งเราได้เห็นความคิดเห็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกกำลังใจที่ support ทำให้เราแบบเฮ้ยมีใจอยากจะ ไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
เครียดไหมครับคนคาดหวังมากเลยกับโชว์ครั้งนี้
อืมคาดหวัง
ก็จริงๆก็กดดันเหมือนกันนะหมายถึงว่าทุกครั้งอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่อะไรเงี้ยก็รู้สึกกดดันมากเหมือนกันนะครับแต่ว่า
จริงๆ
ทำให้เต็มที่แล้วก็หมายถึงว่าพี่ๆทุกคนก็คอย support แล้วให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงพีพีด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางนู้นบ้างไหมคะข้อหาฟ้องข้อหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อะไรนะครับ
เพราะเขาใช้คำรุนแรงมาก
คง
ใช่ค่ะ
เลย
คงไม่ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขาก็แชร์ attitude ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างผมอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า แต่ว่าเขาไม่ได้พาดพิงหรือว่าแบบ อ่าทำให้เราแบบเสียหายในเชิงปฏิบัติหรืออะไรขนาดนั้น
Summer Sonic นี่พร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็เตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลัง set up อะไรทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอวันนี้ที่เราออกมาเปิดบริษัททำเองมันเหมือนกับว่างานเนี้ยเรารับเข้ามาทำเองกับทีมอะไรเงี้ยเราก็ โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะมากเลยไม่ว่าใช่วง
ยาก
backup direction การทำดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่า blocking อะไรต่างๆทุกอย่างมัน detail ไปหมดอะไรเงี้ยว่าเราจะสื่อสารอะไรกับโชว์นี้อะไรเงี้ย
ไปงานใหญ่ในขณะที่เราแบบเป็นค่ายของเราเองอะไรมันยากไหมคะบิวกิ้น
ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำโชว์หรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไร
ค่ะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงไทยต่างชาติยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่า อาจจะเป็นเพลงไทยแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็หมายถึงว่าเรา ก็รู้สึกว่าเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าอะไรเงี้ย
พูดถึงเรื่องวิตามินค่ะวิตามินค่ะ
อ่ะธุรกิจบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างธุรกิจตอนนี้
โอ้โฮ พูดเป็นเล่นไป
อ่ะพูดมาเร็ว
เป็นยังไงบ้างตอนนี้โปรโมทเลยค่ะ
ก็ โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายว่าตั้งแต่ต้นปีออก product ใหม่ก็
ได้ค่ะ
เรื่อยๆมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าปีนี้เราก็มี plan
อะไรยังไง
อีกหลายๆอย่างที่ใกล้ๆจะออกมาแล้วอีกหลายๆตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการไป collab กับorganization อื่นๆอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรหลาย
อ่า
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
อย่างให้ติดตาม Vital ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวแล้วในท้องตลาด
มีสองตัวแล้วใช่
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
ยังมีตัวอื่นออกมาอีกไหม
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ
มี B Passage กับ Immune Time ครับผมใช่ก็เป็นอาหารเสริมสมองกับอาหารเสริมเกี่ยว
มีพัส เซจ ค่ะ ตก
อ๋อค่ะค่ะ
กับภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
นี่เราแข็งแรงมากเราภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
อ่า แล้วจะมีตัวอื่นออกมาอีกไหมบิวกิ้นแพลนอ่ะ
ติดตามได้ไงคะติดตามยังไงได้บ้าง
ก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียครับผมของ Vital Thailand นะครับ
อ่า
ทุกๆช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายใน
ดีมาก
Lazada ด้วย
อ่ะถามนิดนึงค่ะล่าสุดพีพีลงอ่างค่ะยังไงคะ
ไม่แพลนเรา
ลงอ่างค่ะเพลงล่าสุด
เอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะ
เอาไว้ถามพรุ่งนี้
เออ
นิดนึง
พร้อมๆบิว
นอกสายตาเหรอนอกสายตา
นิดนึงนิดนึง ตกใจไหม
ถามความรู้สึกเราคนเดียวก่อน
ไม่ตกใจเพราะเราวันนั้นเราก็อุ๊ย
เออ
เอาไว้ล่ะ
เราเห็นเรารู้เรื่องราวว่าหมายถึงว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็ มันมีเพลงอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายยังไงบ้างคือเราจะมีกลุ่มที่เราจะรู้อยู่ว่า
จะเก็บไว้พรุ่งนี้
คอยอัปเดตใช่ไหม
ใช่จริงๆเหมือนเราสองคนก็มีทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ
เป็นกลุ่มหลังบ้าน
เดียวกัน
เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมดเลย
ความ
ตกลงเราเป็นคนนอกสายตาเขาหรือเปล่าเราถึงต้องลองเพลงนี้อะค่ะ
อะไรนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปถามเขานะครับว่านอกสายตาหรือเปล่า
มาถามพรุ่งนี้
เอา
มาจากพรุ่งนี้โอเคนะครับทุกคนโอเคค่ะ
อ่ะ ต่อนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคอินเสิร์ตเลยค่ะ